เอาอีกแล้ว ชาวเน็ตนักแซะ ชาวเน็ตจอมอคติ เมื่อแพรวพราวโพสต์แบบนี้ แต่ทำไมบางคนต้องแซะอดีตผัวแรงมาก โดยแพรวพราวได้โพสต์แบบนี้ค่ะ อนินทากาเลเหมือนเทแกบ มันไม่แสบเหมือนเอาแหนบมาหลกหมอย ฉลองโสดพวกนี้ 9:09 น.ค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีเหล่าบรรดา FC ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ อาทิเช่น ป๊าดแคปชั่น เปิดเพลงแบบเลิศแฮชแท็กฉลองโสดไปพร้อมๆกันจ้าพรุ่งนี้ ใครบ่อยากฟัง ปิดหูไว้แน่นๆเด้อพรุ่งนี้ ส่วนทางนี้จะเปิดฟังทั้งวันพุ่นละยิ้วเต้นรอก็ได้ตัว โสดแล้วต้องสวยและตามมาด้วยรวยมาก สู้ๆแม่ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ คำคมแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า คำคมแม่เฉียบ โอเค มันก็เจ็บอยู่เด้ รอรอรอจ้า แหนบหลกก็บ่แสบท่อดึงตัวนาง ฮ่าฮ่า มาตั้งว่าแท้แม่แพรว รอรอจ้า มันล้นเองค่ะ โนหลก ว้าย นั่น รอรอค่ะ แม่ ทะลุหัวใจเลย คมอีหลีน้องหล่า อันนี้ก็ว่าสอย ถึกใจพี่คักน้องเอ้ย เกิดเป็นคนคือกันหมด บ่ถูกว่าพื้น บ่มีดอกในโลกนี้ พร้อมฉลองค่ะแม่แพรว มั่นใจ อย่าได้แคร์ แคร์คนที่ควรแคร์ FC ยังมีให้รัก รักแบบไม่อิจฉาตาร้อน และเงื่อนไขจ้า เราดูนางทุกคลิป ชอบนางและลูกๆทั้งสอง ชอบชอบ ขยี้อีกเลยจ้า ขยี้ให้หมอยร่วงหล่น แล้วเอาไปทิ้งจ้า หมอยมันบ่ดี ถ้ามันบ่ร่วงบ่หล่น ก็โกนโลดจ้า สุดยอดค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า บอสแพรวเก่งสุด เข้มแข็งนะคะ รักบอสแพรวค่ะ รอฟังค่ะ ปังปังเด้อแม่ ตัวแม่ รักแพรวพราวที่สุด ปังปังจ้า พอพอ โอ้ยแม่ รอฟังเด้อจ้า ดังดังดัง ดันดันดัน คือบั้งไฟยโสธรเฮาเด้อแม่ ถูกต้องเลยค่ะ หมอยเส้นไหนมันทิ่มแทง ก็ถอนมันทิ้งไปเลยค่ะแม่ ไม่ต้องแคร์นะ รอรอรอปั่นวิวจ้า เขาโกนกันแล้วจ้า ฝรั่งมีแต่โกนอย่างเดียว งด ขอให้ปังปังดังๆนะคะลูก ไม่มีใครไม่ถูกนินทา การนินทาก็คือการกระทำเราเองนั่นแหละ แม่นจ้า เว้าอีกก็ถูกอีก แคปชั่นวันนี้ ช่องพอพอใน YouTube ร่วงหรือเปล่า ให้ความสนใจหน่อยครับ หน้าปกหอยใจ อะไรต้องเปลี่ยน หรือปล่อยไว้แบบนั้น ปล่อยมันไปค่ะ ปังปังปัง ฉลองให้เต็มที่ ก็คือฉลองโสดจ้า แม่ไม่ปล่อย teaser หรอ รอฟังจ้า จัดไปครับน้อง ปังปังเลย รอเด้อแม่ ปังปังจ้า สอยแล้วก็สอยอีก ฮ่าฮ่าฮ่าคนใดนินทาเรา แสดงว่าเขาน่ะคิดฮอดเรา แคปชั่นมันโดนใจข่อยอีหลี โอ้ย โอ้ยขำคำคม มีสิของแท้ ทางนี้โลนแม็กเนียงกริบเด้อแม่ ฉลอง รอรอจ้า คนโสด มีแต่คนม่วนๆ ในหัวเนี่ยถอกค้าคนสวย ขอให้ปังๆนะคะ ข่อยก็อยากโสดคือกันจ้า คนที่เอาเฮาไปเว้าพื้น แสดงว่าเฮามีความสำคัญในชีวิตเขา เขาถึงสนใจในชีวิตของเฮา ปากบอกไม่ชอบ แต่ติดตามตลอด รอชมจ้า ผมไม่เชื่อหรอกครับ ถ้ายังไม่ได้เห็นกับตา สุดยอดมากแม่ รอฟังค่ะ แนะนำว่าให้หมู่กันเองระบาดนี้ รอปั่นวิวนะน้องแพรว ก็โสดดิ เพราะเขาไม่เอาไง ฮ่าฮ่าฮ่า ก็คิดว่าโสด 100% ตั้งแต่ต่างฝ่าย ต่างสวมคอนเวิร์ตบ่แม่นบ่หรือว่าตอนนี้มั่นใจ 100% ว่ามันไม่สามารถหวนกลับมาแบบเดิมได้ 100% ถึงได้โพสต์ฉลองโสด เยี่ยมเยี่ยมไปเลยจ้า สู้ๆจ้า ยอดวิวปังๆนะคะ อันนี้เดินหน้าค่ะแพรวพราว รอฟัง เอาไฟมาสุม ตัดใจแล้วเดินหน้า เพื่อนสาวเป็นกำลังใจให้เสมอแพรวพราว มีฉันคนหนึ่งที่เชื่อในคุณความดีของเธอ ที่เชื่อช่วยเขา แต่เขาไม่เห็นค่า และเขาพร้อมที่จะเหยียบเธอลงดิน เธอทำดีต่อไป รอปั่นแล้วครับ พร้อมมากครับ วายแม่ วายวายแม่ คอยซีรอฉลองโสดมื้ออื่น รอปั่นต่อใส่ลำโพงฟัง จัดไปค่ะแม่ สุดยอดโพสต์ของคุณแม่ แม่ใหญ่ลุยแน่ๆฟันธง พรุ่งนี้โสดโสดเป็นบางเวลา เด็ดมากแคปชั่น โกนอย่างเดียวค่ะ ไม่ต้องทนเจ็บ ฮ่าฮ่าฮ่า วิธีโปรโมทเพลงของอีแม่ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว อุ๊ย อันนี้ก็ว่าจ๋อย ฮ่าฮ่า แม่ก็ได้ พร้อมฉลองรอปั่นวิวค่ะ นั่นล่ะ มันแสบๆคันๆดีแม่ ลุยได้แล้วค่ะ เงียบมานานละ ผู้ชายแบบนี้ เดินหนีอย่างเดียวค่ะ ฮ่าฮ่า คนที่ถูกนินทา คือคนดี มีแต่คนพูดถึง คนดีๆอย่างน้องแพรวพราว ต้องมีคนอิจฉาตาร้อนเป็นเรื่องธรรมดา ความนิ่งสงบของน้องคือดีมากๆ มันทำคนที่คิดไม่ดี ถึงต้องดิ้นดิ้น ฮ่าฮ่าแรงสะใจดี มันน่ารำคาญนะคะ แม่แพรวไม่จบไม่สิ้นสักที น่าจะแยกย้ายกันไปทำมาหากินได้แล้ว อะไรก็ไม่รู้เนาะ สู้ๆนะคะ รอปั่นวิวพรุ่งนี้ปังๆ สะใจแฮงจังซี่แหมเขาค่อยเอิ้นว่าหมอลำ จึงเดินหน้าจ้า แม่หมดเวลาเศร้าแล้วจ้า สู้ๆ สู้ๆ แม่ย่าที่ดี คือแม่ย่าใหม่จ้า เฉียบเฮงเฮงปังปังดังๆจ้า อย่าไปสนใจเลยค่ะ เดินหน้าเพื่อลูกๆ และครอบครัวและวงเราค่ะ โอเครู้กันค่ะ ปังปังเด้อค่ะวันนี้ มาช่างว่าแท้เอ้ยแพรว เป็นตะคันเนาะ ขอให้ปังเด้อรักเด้อจ้า ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะแม่ หืม ร้องลั่นเลยล่ะ ชอบชอบ รอชมค่ะ ปังปังดังๆนะคะแม่ แม่รอปั่นจ้า ยินดีด้วยนะคะเฮงเฮงปังปัง รอฟังพร้อมปั่นวิวค่ะ ปังปังเด้อค่ะ รอฟัง วางแผนไว้ แต่นานละ แบบเลิศมากแม่แพรว โอ้ยเนาะ สู้สู้สู้ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ อุ๊ยยะ แม่แพรวเจ็บอยู่เด้อ รอปั่นยอดวิวจ้า จัดไปแม่ สู้สู้น้องแพรวผัวที่ดีคือผัวใหม่นะ สู้รักและติดตามตลอดไปค่ะ คำคมเด็ดมากแม่แพรว รอชมจ้า คนโสด ฮ่าฮ่ารอฟังด้วยจ้า ยินดีด้วยนะคะ ถ้ามีใหม่ก็ขอให้แมนแมนแท้ๆ สวยรวยเก่งชื่นชมค่ะ รอปั่นวิวค่ะแม่ สามเครื่องพร้อมกัน ตั้งแต่วันที่ 20 แล้วจ้า ขอโทษนะคะ หลอกหมอยคืออะไรคะ หนูไม่รู้จริงๆค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเว้าน้อยๆ แต่แสบฮอดรูขุมขน เว้าดีเนาะ เจ็บจนเสด็จตายไปพูดแล้ว หลบหมอยพะนะ รอฟังค่ะ สุดยอดคำคม โอ้ย คมกริบเลิศๆจ้าแม่ รอชมนะคะ วายวายแม่มาแล้ว รอชมและฟังเพลงคนโสดจ้า ใครนินทาเราไม่สน เพราะคนนินทามันไม่ได้ดีกว่าเรา สู้ๆหญิงเหล็ก จัดไปแม่สุดยอด เราทำอะไรแล้วสบายใจทำไป ฉลองไปเลยคุณแม่ หาคนรวยๆ หาคนที่รักเรา หาคนที่เขาเข้าใจเรา ไม่ต้องไปเอาเด็กแล้วนะคะ เด็กปากไม่ดี ขายครอบครัว ได้ใจเอาไป1,000,000%ต้องอย่างนี้สิ โสดสวยรวยมากค่ะแม่ แม่แพรวจ๋าเบานิดนึงจ้ะแม่ รักแม่แพรวจ้า แม่สวยมากเลยจ้า เราเป็นหญิงไม่ต้องหยาบมากก็ได้ค่ะ รักนะถึงบอกจ้า อย่าโกรธนะ